โหหนังมึงเจ๋งว่ะ ดีกว่าเรื่องยาพิษอีกนะเนี่ย เชี่ยมึงทำได้ไงวะหนังกับบทเหมือนกันเป๊ะๆเลยเนี่ย
คูบิกยังแพ้เลยมึงเอ้ย
จริงปะเนี่ย เอออย่างเงี้ยทีมงานมึงก็ต้องเก่งมากๆเลยถูกปะ เดี๋ยวมึงได้ใส่เบื้องหลังมาปะวะ
เออไม่ได้ใส่มาวะ เฮ้ยแต่หนังมันสำคัญที่ภาพที่ออกมาจากหัวผู้กำกับเว้ย
มันก็ใช่นะเว้ยแต่หนังอะมันทำคนเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีทีมงาน
แล้วถ้ากูทำได้อะ
นี่มึงยังไม่เลิกเบื่อกองถ่ายกันเนี่ยออกกองสนุกจะตาย คุณค่ามันอยู่ตรงนี้นะเว้ย กาแฟแม่งไม่หวานเลย เออกูเติมน้ำตาลหน่อยเว้ย เอ้าไปไหนแล้ววะเนี่ย
เอ้าจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปงานเลี้ยงกับเพื่อนที่ทำเครื่องนั่นด้วยกันน่ะดิ
เอ้าไม่ได้ทำคนเดียวเหรอ
ไอเดียเราคิดแต่ตอนทำอ่ะช่วยกันทำของแบบเนี้ยทำคนเดียวได้ที่ไหนเรา งั้นเราไปก่อนนะ กลับดึกหน่อยไม่ต้องโทรตามอ่ะ
เดี๋ยว กูรันเทป5 นาทีนะ
เฮ้ยทีมเราไม่ครบอ่ะ เล่นยังไงวะ
แล้วแต่มึง
เออ ว่าไง เออ ถ่ายหนังกันดีกว่า เออเออเดี๋ยวกูโทรไปนัด เออ คัด หนังแม่งโคตรดราม่าเลยว่ะ
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำคำง่ายๆที่เธอใช้ประจำซ้ำไปซ้ำมา คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตของใครต้องเกิดปัญหา เจ็บช้ำบาง ตาย ชีวิตวุ่นวายคิดไปว่าจริงลุ่มหลงเชื่อใจ กับใจคำร้ายร้าย ก็รัก ก็คิดถึงแต่เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะไม่รู้ไม่เคยจะไม่เห็นไม่ห่วงเลยว่าใครจะเป็นจะตายคำพูดที่ไม่เคยคิดที่จริงก็แค่อยาก